สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นงาน Canevale ที่ Italy นะคะ จะมีตามทุกหนทุกแห่งของแต่ละเมืองเลยนะคะ
อันนี้ก็เลย
ได้โอกาสนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวกันนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานมากนะคะเด็กๆก็จะได้แต่งตัวหลากหลายนะคะ
ซึ่งเด็ก ก็จะดู
ในสวยงามแตกต่างตากันไปเลยนะคะ เออ คนนี้ก็จะเป็นซูเปอร์แมนเนาะ บางคนก็จะเป็นซินเดอเรลล่านะคะ เป็น Frozen เออ ก็อาจจะมีผู้ใหญ่บางคนที่เขาแต่งชุดหลากหลายเช่นกันนะคะ ก็พาเด็กๆสนุกสนานทั้งวันนะคะก็จนเมื่อยขานะคะ
แม่ก็ยืนรอ
เพราะว่าแถมต่อด้วยเครื่องเล่นอีกนะคะ พาไปกินไอติมเอยนะคะ กินป๊อปคอร์นเอยนะคะ คุณแม่ก็หอบของพะรุงพะรังรอไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อลูกแม่ทำได้นะคะ สีทนได้ก็คือแม่นี่แหละค่ะ <laughs> อากาศก็เป็นใจนะคะ แดดดีมากนะคะ ไม่ค่อยหนาวเลยที่ Italy นะคะ ช่วงบ่ายจะอยู่ที่
สิบห้าสิบหกองศาเลยวันนี้นะคะ
อันนี้ก็ลูกสาวนะคะ แต่งตัวเป็นโวเป้นะคะเพื่อนเขาก็แต่งตัวเป็น
ส่วน